สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นผักกาดเขียวบ่บ้านเฮาตาเอิ้นนี่ ที่ว่าเอาลงเอาเมล็ดเพิ่นมาลงเพาะไว้ง่ายๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเก็บไปกินเลยจ้ะเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยงามจ้ะออกใบจะเป็นสีเหลืองๆสีเขียวก็ว่าเขียวสีเหลืองก็ว่าเหลืองจ้ะเพื่อนๆเห็นไหมเพิ่นบ่ค่อยงามดอกเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนคักอีหลีมื้อละสามสิบองศามื้อละยี่สิบองศาจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บไปกินเลยจ้ะเนี่ยบ่ค่อยงามหรอกเห็นบ่เป็นเหี่ยวๆจ้ะเดี๋ยวจะเก็บง่ายๆเลยเพื่อนๆถอนออกไปเลยเนาะจ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ผักกาดเขียวนี่จ้ะเดี๋ยวสุจะเลือกต้นที่เพิ่นเป็นตางามๆแหน่เนาะไปกินเอาไปกินจ้ะจ้ะเพื่อนๆก็บ่ค่อยงามเห็นบ่เพื่อนๆเพิ่นบ่ค่อยงามบอกจะเป็นสีออกเหลืองๆเก็บไปกินรสน้อยเนาะเพื่อนๆเสียดายนี่จ้ะจ้ะเพื่อนๆมาเก็บง่ายๆเลยจำพวกผักกาดนี่ที่สูสังเกตเบิ่งที่ว่าสูปลูกผักเรื่อยๆนี่ถ้าหน้าหนาวเพิ่นจะงามจ้ะเพื่อนๆถ้าหน้าร้อนเพิ่นก็นี่จ้ะจะเป็นจั่งซี้ล่ะต้นใหญ่อยู่แต่ว่าใบเพิ่นก็บ่งามเดี๋ยวสุถอนออกไปก่อนสุก็จะเลือกที่งามๆจ้ะเพื่อนๆเนาะบางเทื่อสุบ่ได้เพาะดอกบ่ได้เฮ็ดวิธีเพาะให้เบิ่งเพราะว่าแม่เพิ่นมาเพาะไว้ก็มีสามีที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอามาหยอดๆไว้ตอนใดบางเทื่อสุก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเด้อจ้าเพราะว่าบางคลิปก็มาฮอดก็ว่าเก็บผักเอ้าปลูกตอนใดปะสิว่าเนาะจ้ะเนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาปลูกไว้จ้ะบางเทื่อสุบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง เจ้าเพื่อนๆกรอบอยู่ดอก ถอนออกมาก็หักปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่ มึงนะจ้ะ เนี่ยต้นหนึ่งเพื่อนๆต้นหนึ่งผักกาด บ้านเฮาสิเอิ้นผักกาดเขียวบ่จ้ะ รึเอิ้นผักกาดอิหยังเนาะ ถ้าสุเอิ้นผิดสุก็ขอโทษด้วยจ้ะ นี่จ้ะ บ่ได้ค่อยเก่งภาษาอิหยังดอกจ้ะ สุก็ได้ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ อาจจะเป็นแบบเบิ่งนะต้นหนึ่งก็ได้ นี่จ้ะ เก็บผักกาดจ้ะเพื่อนๆนี่ต้นนี้เอาไปเลย ถ้าเราปล่อยไว้เพิ่นก็จะนี่จ้ะเพื่อนๆเป็น เป็นดอกเลยเดะนี่คันเราบ่กินนี่จ้ะ ตรงใดอีกน้อเดี๋ยวเลยเพื่อนๆเลือกเอาต้นใหญ่ๆงามๆมาจ้ะเนาะเอาไปกิน กินกับไอ้กับลาบก็แซ่บเอาไปผัด เอาไปต้ม เอาไปแกงใส่เป็นผักรวมก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆผักกาดซุมนี้เดี๋ยวสิเจาะตรงนี้ปุ๊บเพิ่นกรอบแล้วเพิ่นดังก๊อบเลยเนี่ยเพื่อนๆนี่จ้ะเนาะนี่จ้ะเก็บผักกาดอ๋อเอาพอได้ไปกินเนาะบ่หลายจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวอีกจักสองต้นก่อน ใบเพิ่นยาวอีหลีนี่เอาต้นนี้เนาะนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เอาแค่นี้ก่อนเนาะพอได้ไปกินจ้ะเนี่ยผักกาดบ้านเฮาจะเอิ้นผักกาดอิหยังบุจ้ะเพื่อนๆสุก็ว่าผักกาดเขียวแล้วนี่ นี่จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็พามาเก็บเบิ่งนะเป็นตาแซ่บบ่นี่ เอาไปเนี่ยกินสดๆก็ได้จ้ะกินกับตำบักหุ่งบ่กินกับลาบหมูนี่จ้ะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็พาเนาะมาเก็บผักกาดในสวนบ้านย่าจ้ะเพื่อนๆเก็บผักในสวนบ้านย่าจ้าแต่คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นบักเขือเทศจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะนี่จะเป็นบักเขือเทศที่ว่ายายข้างบ้านเพิ่นเอามาให้ปลูกจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะนี่เป็นหน่วยหลายอยู่เด้เพิ่นเริ่มเป็นหน่วยอยู่เนี่ยนี่จ้ะ บางทีเพิ่งรดน้ำผักจ้ะเพื่อนๆ ต้องมาตัดแต่งกิ่งให้เพิ่นอยู่สวนน้อยก็ทันได้เฮ็ดไปเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นได้จ้าพวกสุ เฮ็ดสองสวนจ้ะ ก็เลยอันนี้นะพูนเดี๋ยว ที่เป็นบักเขือเทศที่เฮา เพาะเมล็ดเองแล้วก็เอามาปลูกจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เริ่มเป็นหน่วยแล้วนี่ก็ได้ นี่จ้ะ เริ่มเป็นหน่วยแล้ว เนี่ยเอามาปลูกไว้หลายต้นนึกคือเจ้านี่เป็นมะเขือเทศมาจ้ะ เป็นมะเขือเทศที่เฮาเพาะเมล็ดเอง แต่ว่ามีต้นนี้ต้นเดียวเลยจะว่ายายข้างบ้านเพิ่นเอามาให้ปลูกจ้า เดี๋ยวไปเบิ่ง มาจ้ะเนาะ นี่ เพิ่นก็เริ่มใหญ่ให้สูอยู่ เริ่มใหญ่ให้สูอยู่จ้ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นหัวหอมใหญ่ที่ หน้าหนาวสูเอามาปลูกแล้วก็สุก็ลองเหลือไว้แบบนี้ก่อนจ้าเบิ่ง เบิ่งเพิ่นสิเป็นจั่งใดต่อไปนี่จ้ะเพิ่นจะเน่าหรือเพิ่นจะขึ้นใบใหม่ให้สูเดี๋ยวสุลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ จ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ